ชึบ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 เฮ้ยห้าเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเหล่าฮีโร่ rov ชึบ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 
โอ้โห กูไหว้ละเปลี่ยนตัวพิธีกรทีดิอุบาทอุบาท
ว้าว หุ่นเธอมันช่างเซ็กซี่ น่าขยี้จริงๆฟาเรนเตโน
เก็บไอ้นี่ด้วยอีกคน
เริ่มต้นที่คนแรก อิลูเมีย สวัสดีจ้า
อิลูเมีย เธอเป็นเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงอำนาจ และสวยที่สุดในบรรดาเหล่าทูตสวรรค์
หืมพูดเป็นเล่น
เพราะว่าถ้าใครสวยกว่าเธอ เธอจะไล่ลงจากสวรรค์ทั้งหมด
อ๋อ
จึงทำให้เธอสวยสง่าอยู่บนแท่นคนเดียว
<laughs> แน่นอนจ้า
ชื่อจริงมันชื่ออีเอ ลูกตาจันหลานยายน้อย
อิลูเมียค่ะ ไอ้จาดง่าว
มาในส่วนซาต้าผู้โดดเดี่ยวตลอดกาลชายผู้ซึ่งมาจากฟากฟ้า จีบใครก็ไม่เคยติดนกแล้วนกอีกจนชีวิตนี้เขาไม่คิดจะจีบใครอีกเลย
เออเดี๋ยว เดี๋ยว เออ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย พูดยังไงกูก็ดูแย่
ไอ้นกสางคัง
โอ้โห มึงหนักกว่ามันอีก
อีไอ้นกสกปรก
แพนด้าผู้ซึ่งมาจากเทือกเขาเอล ซึ่งตัวเขาก็คือนักรบมังกร แต่ทว่านั่นก็เป็นฉายาในอดีต ตอนนี้ก็กินเยอะโดดก็ไม่ขึ้น
เปอร์
โดนลดศักดินาให้มาเป็นแพนด้าพื้นเมือง
เปอร์
มันไม่ใช่นักรบมังกร มันก็แค่หมีดีด
ของโคตรดี
ม้าเทพเจ้าผู้ชอบสงคราม มีสงครามเกิดขึ้นที่ไหนก็ต้องมีเขาอยู่ที่นั่น ผู้เก่งในเรื่องสงคราม number one จุดเด่นดีดตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเขามีฉายาว่า My Little Pony
ใครอยู่ในผม มันก็แค่ผู้ชายดีด แถมดีดหนักกว่าไอ้ตัวที่แล้วอีก
ใครอยู่ในผม มันมีแมง มันมีแมงอยู่ในหูกู มันจะชอใจสมองกู
เตียวเซียน หญิงสาวผู้มาจากปราสาทโฟเซน หญิงสาวผู้บริสุทธิ์ผู้ไร้ซึ่งคู่ครอง สาเหตุง่ายๆก็มาจาก เธอเข้าใกล้ใครคนนั้นจะแข่งทันที ก็เลยไม่มีใครหน้าไหนกล้าเข้ามาจีบเธออีกเลย
เดี๋ยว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 เออ อะไรแข็งนะ
ก็ก็คงเป็นตาละมั้ง
อ๋อ งั้นแล้วไป กูนึกว่าคอ
เดี๋ยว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 
คอแข็ง คอแข็ง เมายาก เมายาก
อ๋อ แล้วไป กูก็นึกว่า
ส่วนใครที่อยากดูข้อมูลและข่าวต่างๆ เกี่ยวกับการปรับสมดุลฮีโร่ก่อนใคร ก็มาติดตาม YouTube หญิงโสไว้เลยค่ะ รับรองไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสำคัญจ้า
เออ และดูช่องเขามีความรู้ความรู้นะ
<laughs> ตัดมาที่ช่องเราสิ วันวันแกงแต่เมนอาลิสแกงแต่เมนฟอเรน
เพราะเขาไม่เล่นฉีไงแหละ